หากเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าค่าไฟจะเพิ่มขึ้นเดือนละเท่าไหร่ และมีวิธีการประหยัดแบบไหนบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะฮะช่องที่อัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกกันพบกับผมเวลอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องบอกว่าผมได้มีโอกาสได้เป็นวิทยากรนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินะครับพูดเรื่องของการมาของรถยนต์ไฟฟ้ากับเทคโนโลยีประหยัดพลังงานเนาะแน่นอนครับพอวันนี้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพราะหนีน้ำมันแพงแถมมีการส่งเสริมจากรัฐบาลนะก็ทำให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นพอมีความต้องการใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นค่าไฟก็เพิ่มนะครับโดยเฉพาะค่าไฟในบ้านมันมีวิธีอย่างไรในการประหยัดไฟในบ้านบ้างนะครับและในอนาคตเทคโนโลยีการประหยัดไฟนั้นจะมีรูปแบบไหนกันนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะจะเอามาเล่าให้ฟังไงก็ต้องขอขอบคุณทางแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยที่ให้ออกมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมกันเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าครับ ถ้าเราใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟในบ้านก็เพิ่มขึ้น มีคนถามผมมาเยอะนะว่า พี่ถ้าหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยหนูเติมน้ำมันเดือนหนึ่งเดือนละ 5,000 แล้วถ้าหนูใช้ไฟที่บ้านเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยค่าไฟจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคำนวณเล่นๆขึ้นมานะครับเนี่ยอันเนี้ยว่าวันหนึ่งเนี่ยสมมุตินะเราขับรถไปทำงาน
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย วันละ150โลคือไปกลับนะสัก75โลขาไปแบบบ้านอยู่ชานเมือง แล้วเข้ามาทำงานในเมืองแล้วก็ขากลับอีก75โลเนี่ย150โลต่อวันเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองของเจ้าตัว
อ่า
ZSEV คันนี้อยู่ที่ประมาณ 0.13 กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะฮะตกกิโลเมตรละ50 สตางค์วันหนึ่งจะใช้ไฟวันละ 19.5 หน่วยหรือตกเป็นเงินถ้าหน่วยละ4 บาทเนี่ย78 บาท เดือนหนึ่งทำงาน 23 วันคำนวณมาเลยฮะค่าไฟจะเพิ่มขึ้นเดือนละ 1,794 บาท
อืม
ยังไม่รวมค่าไฟในบ้านนะยังไม่รวมที่คุณใช้ไฟไปบ้านเปิดทีวีอะไรปกตินะ
แต่ก็ประหยัดกว่าน้ำมันนะ
ก็ประหยัดกว่าน้ำมันเอาแน่นอนถ้าน้ำมันเนี่ย ค่าเดินทางต้นทุนต่อระยะทางจะอยู่ที่บาท50แต่ถ้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประหยัดกว่า3เท่านะอยู่ที่50 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับแต่ว่าพอเราประหยัดค่าน้ำมันเนี่ยมันก็กลายเป็นเพิ่มค่าไฟ ดังนั้นนะครับเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเทรนด์เรื่องของการประหยัดไฟในบ้านถึงเริ่มมา ทีนี้ผมก็เลยอยากจะมา แชร์กันนะอันนี้คือข้อมูลที่ผมได้มาจากกลุ่มของคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าตามกลุ่มต่างๆนะครับว่าเอ้ยวันนี้พอหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย พอค่าไฟในบ้านเพิ่มขึ้น ต้องประหยัดไฟยังไง
ฮะ
อย่างแรกเลยนะครับถ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเปลี่ยนมิเตอร์มาใช้แบบ TOU แบบที่2คือติดหลังคาโซล่าเซลล์ มิเตอร์เนี่ยปกติเนี่ยใครถ้าเราไปสังเกตหน้าบ้านนะก่อนออกจากบ้านมิเตอร์เราจะเป็นเหมือนลูกเฟืองใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลไกใช่ไหมหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ
เป็นหมุนเป็นติ้ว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 นะ
ถ้าจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นมิเตอร์เขาเรียกว่าเป็น digital meter นะครับอันนี้เขาเรียกเป็นมิเตอร์แบบ TOU เนาะ TOU คืออะไรเขาเรียกว่าเป็นมิเตอร์แบบ Time of Use นะครับโดยจะมีการเก็บค่าไฟเป็น2 rate ด้วยกัน ช่วงแรก rate แรกก็คือตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่มเรียกว่า rate on peak หรือช่วงที่คนใช้ไฟเยอะๆนะครับ 9 โมงถึง 4 ทุ่มก็คือช่วงเวลาที่ทำงานนะวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับจะคิดหน่วยละ5บาท79 สตางค์ และช่วงที่คนใช้ไฟได้น้อยนะหรือเรียกว่า off peak นะครับก็คือตั้งแต่หลัง 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้าเนี่ยค่าไฟจะเป็น rate ถูกนะครับ2บาท63 สตางค์นะครับอันนี้ 4 ทุ่มถึง 9 โมงเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็ วันหยุดนักขัตฤกษ์ได้เต็มวันอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มวันคิดเป็น rate off peak เต็มวัน
อ๋อ
เพราะว่าเราใช้ไฟหนักๆในช่วงวันทำงาน 7 วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่วง 9 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปขอไฟแบบ TOU เนี่ยสามารถขอได้
ครับ
แต่มีค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่ายขอทำเรื่องขอเปลี่ยนมิเตอร์ได้ที่เขต
อ่า แพงไหมพี่
ประมาณ 6,640 บาท
แต่ก็ไม่นานก็คืนทุนนะ
ใช่ครับมันไม่คืนมันคืนทุนไวครับแต่ต้องมั่นใจว่าคุณต้องเหมาะกับคนที่เขาเรียกว่าทำงานแล้วมาชาร์จไฟตอนกลางคืน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือมันก็เหมือนมือถือนะครับเวลาเรากลับบ้านเราใช้มือถือทั้งวันใช่ไหม กลับบ้านแล้วก็เสียบมือถือแล้วก็เข้านอนนะครับรถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่ต่างกันคุณก็กลับถึงบ้านเสียบปลั๊กชาร์จแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องชาร์จรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถตั้งเวลาว่าจะชาร์จได้กี่โมงคุณก็ตั้งไว้ประมาณสัก4 ทุ่ม 1 นาทีพอหลัง4 ทุ่มปุ๊บ4 ทุ่ม 1 นาทีเป้งชาร์จค่าไฟก็จะเป็น rate off peak นะฮะคือ rate ถูกแล้ว นะครับแล้วพอก่อน9 โมงก็สั่งให้มันตัดมันทำได้เดี๋ยวนี้เครื่องชาร์จฉลาดมากนะครับอันนี้คือแบบมิเตอร์ TOU นะก็ประหยัดได้นะ2บาท63 สตางค์นะครับจากปกติมันจะเป็น fix rate ก็คือ rate 4 บาททั้งวี่ทั้งวันนะครับ4 บาททั้งวี่ทั้งวัน มาอันที่2นะครับตอนนี้ ถ้าใครหลายคนก็คงจะได้รู้เทรนด์เรื่องของการ ติดโซล่าเซลล์หรือ solar roof นะครับ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องติดโซล่าเซลล์ดิบ้านเรารวยแดดนะครับแต่ติดโซล่าเซลล์เนี่ยต้องเข้าใจว่าคุณต้องเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยใช้ไฟกลางวันเยอะไหม
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราติดโซล่าเซลล์เนี่ยเราจะมาติดใช้ร่วมกับระบบไฟในบ้านนะครับมันก็คือทำให้เราใช้ไฟหลวงน้อยลงนะครับใช้ไฟที่ผลิตเองมากขึ้นดังนั้น คุณต้องมั่นใจว่าถ้าคุณเป็นออฟฟิศแบบใช้ไฟกลางวันเยอะเปิดแอร์ทั้งวันคุณติดโซล่าเซลล์เลย แต่ถ้าคุณจะชาร์จไฟกลางคืนแหละ
คุ้ม
นี่มีอีก solution หนึ่งนะครับ
อืม
เอามาให้ดูนะฮะบางคนบอกเฮ้ยถ้าฉันอยากติดโซล่าเซลล์ล่ะแล้วกลางคืนชาร์จไฟเนี่ยแนะนำวิธีนี้ครับอันนี้คือทางเทสลาเนี่ย ถ้านอกเหนือจากที่เทสลาเนี่ยเขาทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมาขายแล้ว เขายังทำ Energy Solution ออกมานะครับ ก็คือจะมีเจ้าตัว Tesla Solar Roof แล้วก็ Power Wall นะครับ แล้วก็ Home Charger ก็คือติดทั้งโซล่านะครับ Power Wall ก็คือตัวแบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ แล้วก็เอาไฟเนี่ยที่เก็บจากแบตเตอรี่มาชาร์จรถในเวลากลางคืน คือพูดง่ายๆไฟผลิตกลางวัน เอามาเก็บในแบตเตอรี่เก็บไว้ พอกลางคืนเราก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่มาชาร์จรถ คือถ้าเราไม่มีที่เก็บไฟเนี่ยคือไฟมันก็เอาไปใช้ ถ้าเหลือมันก็ทิ้งลงดินครับ นี่คือถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยสูตรณเวลานี้นะที่คนส่วนใหญ่เอามาใช้นะครับ ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนาะถ้าเริ่มแรกเลยผมบอกเลย ถ้าเริ่มง่ายสุดก็คือไปเปลี่ยนมิเตอร์แบบเป็น TOU ก่อน นะครับ เป็น time of use ก่อน เพื่อว่าจะชาร์จไฟกลางคืน แต่ถ้าคุณอยากจะ advance นะครับ อยากจะ advance ก็ค่อยติดโซลาร์เซลล์ผลิตไฟ นะฮะติดโซลาร์เซลล์ปุ๊บ ทีนี้คุณก็เพิ่มแบตเตอรี่มาทีหลัง ซึ่งแบตเตอรี่จริงๆเนี่ยไม่ต้องแบบว่าให้มันเก็บไฟแบบอยู่ได้ทั้งคืนนะ เอาแค่เก็บไฟแค่ช่วงเวลาหัวค่ำอย่างที่วันเนี้ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยคือเก็บไฟใช้ช่วงประมาณ6โมงถึง4ทุ่มเก็บไฟแค่ใช้ประมาณสัก4ชั่วโมงพอแล้ว ซึ่งทำไมต้องเก็บไฟ4ชั่วโมง ก็เพราะว่าเรากลับมาเนี่ยช่วงหัวค่ำเราเปลี่ยนเป็นมิเตอร์ TOU แล้วถูกไหมไฟมันจะเป็น rate ถูกประมาณหลัง4ทุ่ม ดังนั้นไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้ช่วงหัวค่ำ ฉะนั้นมันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปใช้ไฟราคาแพงไง เพราะว่ามันจะเป็นไฟ rate ถูกหลัง4ทุ่มนะครับ ก็เนี่ยเราก็เอาแบตเตอรี่แค่พอช่วงรอยต่อ6โมงถึง4ทุ่มนะช่วงหัวค่ำเพราะว่าบางทีเรากลับมาถึงบ้านนั่งกินข้าว เปิดทีวี ดูนั่นดูนี่นะครับ เผลอชาร์จรถอีก แนะนำนะครับมีแบตเตอรี่สำรองไม่ต้องเก็บไปทั้งคืนนะ แบบโหต้องขอแบตเตอรี่ลูกใหญ่เก็บไฟไว้ใช้ทั้งคืน จะได้ประหยัดโหแบตเตอรี่ไม่ถูกนะฮะแบตเตอรี่นี่ติดโซล่าเซลล์ได้อีกชุดเลยนะครับ
ใช่
ณตอนนี้นะดังนั้นก็เลยแค่เก็บช่วงรอยต่อเท่านั้นพอ 4 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือ solution ในการประหยัดพลังงาน ถ้าคุณอยากใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับพูดง่ายๆก็คือติด TOU ติดโซล่าแล้วก็ติดแบตเตอรี่ ในอนาคตเนี่ยเราสามารถเอาไฟฟ้าเนี่ยมาขาย ผมเชื่อว่าหลายคนติดโซลาร์เซลล์มีแต่คนถามบอกว่าเฮ้ยผมเอาไฟจากโซลาร์เซลล์ผลิตขายการไฟฟ้าได้ไหม
ได้ไหม อ่า
ขายได้ ขายได้นะ แถมในยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าเขาเอารถเนี่ยมาเสียบกับปลั๊กและเอาไฟที่เก็บมองรถเป็นแบตเตอรี่ลูกหนึ่งแล้วดึงไฟจากรถไปขาย บางคนบอกว่าโอ้โหรถเป็นภาระนี่รถสร้างรายได้ได้
อืม
ไปวิ่งหาเงินได้แล้ว ช่วงจอดเฉยๆก็ทำเงินได้อีก เอาไฟจากรถดึงไปขายการไฟฟ้าช่วงไฟขาด ช่วง rate แพงเราก็เอาไฟไปขาย
แล้วก็ขายไฟ
ช่วง rate ถูกเราก็เอาไฟมาชาร์จรถสามารถทำได้ แต่ต้องมีเทคโนโลยีตัวนี้ครับ เทคโนโลยี V2G V2H หรือ V2L นะครับ จะดีไหมถ้าคุณมองรถเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ แล้วเอาไฟจากรถไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ V ย่อมาจาก Vehicle นะก็คือรถ V2H ก็คือจากรถไปสู่บ้าน V2G คือ Vehicle to Grid นะครับ ก็คือเอาจากรถไปสู่ระบบไฟสาธารณะนะครับ ส่วน V2L นะครับ ก็คือเอาไฟจากรถเนี่ยไปใช้ต่อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เพื่อจะให้เห็นภาพให้เข้าใจนะครับ วันนี้ในบ้านเรามีแล้วนะ นี่ครับ MG ZS EV ตัวใหม่นะครับ ระบบ V2L นะครับ คุณสามารถเนี่ยขับรถไปปิกนิกนะ ใครสายแคมปิ้งนะ ต่อไฟออกไป
อืม
เสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ ต่อเตาหมูกระทะได้ เอารถไปแคมปิ้งได้นะครับ เนี่ยนี่ต่างประเทศทำเยอะมากเลยนะ
ไม่ต้องสตาร์ทรถเลย
สตาร์ทรถได้คือแบบเปิดรถเปิดแอร์มันไม่มีควันไง
อ๋อ
แล้วก็เอาไฟจากรถมาต่อ
เครื่องใช้ไฟฟ้าอ่า
cooking ได้ มาทำการปรุงอาหารตอนแคมปิ้งได้ อันนี้เขาเรียกว่าต่อแบบ vehicle to load นะครับ load ก็คือแล้วแต่เราจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไปต่อนะครับ อันนี้อย่าง ZS EV คันนี้ได้อยู่ที่ 2,200 วัตต์นะครับ ก็ได้เท่ากับตู้ไมโครเวฟอันนึงเลยนะ
ใช่
อันที่สองนะครับ เอาไฟจากรถ ไปเติมให้กับบ้านนะครับ วันนี้ถ้าใครที่ใครเห็นเนี่ยอย่างไอ solution ที่ผมให้ดูอันเนี้ย ถ้าคุณไม่ขี้เกียจเอา power wall นะ คุณไม่มีตังค์ไปซื้อ power wall เนี่ย คุณเอารถมาเป็น power wall ได้นะครับ คือเอารถมาเป็นแบตเตอรี่สำรองไฟใช้ในบ้านได้ ในช่วงไฟดับเนี่ย คุณสามารถดึงไฟจากรถเนี่ยไปใช้ในบ้านได้ ดีไหม
อืมดี
ไม่ต้องไปซื้อแบตลูกแพงๆ ไหนๆก็ซื้อรถแล้วเอารถเนี่ยมาเป็นไฟสำรองใช้ในบ้านนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ อันนี้ของที่สิงคโปร์นะฮะ ก็คือเป็นตู้ชาร์จสาธารณะนะครับ ที่เขาสามารถเอารถเนี่ย มาเก็บไฟแล้วก็ขายไฟไปกับให้กับการไฟฟ้าได้ หรือ vehicle to grid นะครับ ก็คือดึงไฟ จากรถนะครับ มาขายการไฟฟ้า โอ้โห ฟังแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มองรถเป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วตัวเครื่องชาร์จเนี่ยก็คือทำหน้าที่ชาร์จ แล้วก็ดึงไฟกลับไปขายได้เนาะซึ่งนั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกมันจะดีแค่ไหนนะ ถ้าบ้านเราเนี่ยติดปุ๊บเสียบชาร์จรถ ช่วงไฟราคาแพง เราก็ทำการขายไฟ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นเนี่ยคือเราเอาไฟจากรถไปขายได้นะ มันก็เป็นแหล่งพลังงานอันหนึ่งถูกไหม
อ๋อ
และช่วงไฟถูกไฟมันเหลือแล้วอะเอามาชาร์จรถ
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งกับกด See First ไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะเป็นกำลังใจให้ทางเราทำคอนเทนต์ดีๆออกมา สนับสนุนได้ที่ QR code ที่ขึ้นด้านนี้นะฮะหรือแก๊งเสื้อมนุษย์ไฟฟ้านะครับเท่ๆเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย เพราะอย่าลืมนะครับวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะมันคือโอกาสของอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า มันคือการส่งต่ออากาศที่ดีไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับ